เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวกูอ้วกเดี๋ยวกูอ้วก
ไหวไหมเบเบ้ไม่ขึ้นเหรอ
ถ่ายให้เฮ้ยไม่เล่นได้ไงวะ ไม่เล่นได้ไงวะ
รอบนี้เป็นรอบที่3สำหรับเรา ยังไหวยัง
กระจอกไอ้เหี้ยคนถ่ายมันไม่กล้าเล่น
ไอ้สัตว์ถ้ากูไม่ถ่ายแล้วใครจะได้ถ่ายฮะ
กูไงก็กูถ่ายไง
โอ้ยสัตว์เป็นถ่ายยี่อะไรตือ
เราจะไปกันแล้วขึ้นไปด้านบนแต่ตอนนี้ขาดอุปกรณ์เราต้องรอก่อนนะคะอุ้ยดูเด็กตัวกระเปียก
หันมาบอกเปียกพ่อไอ้สัตว์ มาพร้อมไอ้สัตว์พร้อมยังเบ เบเบ ไอ้เบ
เมื่อกี้มันเลื่อนลงมาก่อนแล้วเลยลงมาก่อนไม่ทันอ่ะเอาใหม่นะเอาใหม่
ไปไป เอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้โล เติมมึงอ่ะหอมอ่ะ
หอมเด็ด
ไปไป โอ้โห โอ้โหโอ้ยที่ดูอะไรเนี่ยโหไอ้เบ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 ้
เมื่อสักครู่คนไม่มีเลยเนาะ
แม่งเห็นเราเล่นไง
กี่รอบแล้วครับอัด
16แล้ว
ไม่เคยมี
บ้านไม่เคยมีอะไรนะ
แล้วบ้านกูทำแบบนี้เลย
บ้านมึงทำจากเหล็ก
ปากพูดปากเบี้ยวเนี่ย
เป็นไงครับสนุกไหมครับ
หน้ามึงหนุกต่อยหน้ามึง
ตีสนุกไหมครับน่าสนุกทำไง ตอบดิ
ตู้สนุกไหมครับ
แม่งชายตรงเนี้ยจะยิ้มจะบอกว่าเฮ้ยสนุกแต่แม่งชายตรงเนี้ย
สิ่งที่มึงชอบที่สุดในวันนี้คืออะไร
ชอบคนคนหนึ่งในนี้
ชอบคนคนหนึ่งในนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องมีคำอธิบายแค่แสดงอาการออกมาก็สามารถดู
แสดงดิแสดง
นี่
มาเที่ยวสวนสนุกทุกคนอาจจะมองว่าไร้สาระพรุ่งนี้ก็ตายแล้วไอ้เหี้ยแต่ละคน
คุย
คิดอะไรมาก
ขอตายหลังมึงพอ
โอเค
ก็ทริปนี้นะครับ ผม
มองกล้องด้วยสัตว์
มองกล้องไอ้สัส
มาดอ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 หันหน้าออกทางนี้หน่อยนึงรับแสงครึ่ง
คุ้มไหม
เออ
เดียวรับแสงครึ่งหน้า
เออเรารอ
เย้
พอ
สนุกมากครับวันนี้
นี่
นี่มึงชอบกูปะเนี่ย
ไม่ มึงคุยกับกูเหรอคุยกับกูเหรอ
กูกับมึงอะไรอะ
เราจะหาข้าวกินกันไหมหรือว่าแยกย้าย กินข้าวกันปะ อ่ะโอเค
การที่มันจะอร่อยเนี่ยนะมีอะไรก็ใส่มันเข้าไปเนี่ยตีนเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย10 กว่า เชือดไก่กี่ตัวเนี่ยกว่าจะได้ตีนเท่าเนี่ย
ตัวหนึ่งมี8 ตีน